ตำบักหุ่ง ตรงข้ามบ้านยายนะ ที่มันเป็นเลยนะยายไปหา ลองแกะอันนี้มากินดู กับข้าวเหนียว คือสิแซ่บ อันนี้แจ่วหยัง
แจ่วบองธรรมดา
เอาไว้คนละฝั่ง ใส่จานนี้นะ มาซิม ปลาขี้โกทอดแล้วบ่
ยังจ้ะ
โอ้ย
เป็นแบบนี้
โอ้ย อย่าเยอะ อย่าเยอะ
เป็นแบบนี้นะ ถ้าเอื้อยอยากรอด เอื้อยก็อยู่บ่ได้
นี่ข้าวเหนียวสิ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุยกันดู
ฮ้อนไปเลย เย็นแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำ
ขนมจีนฮ้อนน้ำแจ่วด้วยจ้ะ
เส้นเล็กต้มยำ เอาแต่ถั่วงอกด้วย ก็ใส่ผักบุ้ง ไม่อยาก มึงหันไปจับโคเร่โคเร่อยู่ หม่ำแม่นบ่
ส้มไข่ปลา
เออ เออ เออ
อันนี้คืออะไรครับ
ไก่
โอ้
ไก่ชุบแป้งทอด KFC อยู่ท้ายรถยังไม่กินเลย อันนี้ไข่เผาบ่
แม่น
เบิ่ง
เอาส้มตำเส้นเล็ก
ตั๋วก็อีกบ่รอบนี้
รู้เรื่องนะ แต่ไปสูบไก่ได้แม่นบ่ เออ พวกเขาสูบในร้านไง
เขาถึกต้มมาสามเที่ยละเขา
เอาย้ายเขาไปสูบมันบ่ได้ดอก เดี๋ยวต้องเขียนไว้ให้
รู้เรื่องนะ
คนสูบมันมึนแต่แท้ๆ มันบ่ได้เบิ่งนะ
ถูกได้อีก แล้วแต่
เหรอ
นี่เดี๋ยวทำไมเราบอกหลาย
ก็เอาจังได๋ยาย
สั่งอะไรไปบ้างครับ
เอาเส้นเล็กนะ
มันมีขนมจีน มีนี่ ส้มตำ มีก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สารพัด
เอาไปยังก็จะ
มีไว้ด้วยบัตรนะ
แม่นบ่ล่ะ
ต้มยำ เส้นเล็กต้มยำ
จื่ออีกบ่ล่ะ
ไปกินข้าว
อย่าตั๋วอีกเด้อบัดนี้ ตั๋วบ่ให้เด้อ บ่ยืมให้เด้อบัดนี้ ยายก็บ่ยืมให้เด้อเนี่ย
ขอถ้วยหน่อยก็จานนะจ๊ะ ใส่แจ่ว อัน
มีเส้นบะหมี่ไหมครับ
มีจ้ะ
เอาบะหมี่ บะหมี่อะไรวะ บะหมี่แห้ง
ขนมจีนฮ้อน น้ำแจ่ว
เอากะเพรารวม
อันนี้หม่ำ
อันนี้หมกปลาซิว
อันนี้หมกปลาซิว อันนี้ส้มไข่ปลา แจ่วบอง
แถมปลาหลดกินไม่เป็น แต่ว่ามันมีติดมาด้วย เอาคุยค่ะ คุย เราก็จะกินกับอันนี้นิด อันนี้หน่อย
ส้มไข่ปลาลองเนี่ย สมบ่
สมแล้ว เขาดูท่าเขาจะเอามาจากตลาด
ไปเที่ยวไหนมาเนาะจ้ะ
โอ้ย ไปหลายหม่องอีแม่เอ้ย โซ่เหมือนล่ะ ยุ่งเทพค่ะ อันปลาแดก อันปลาแดกบองนี่มันแซ่บคักเด้อ เอามาแต่เจ้าใดน้อนี่เนาะ ว่า อยู่กิ้งคัก โชว์ปลาซิวอ้าวก่อนนะ อุ้ย นี่ปลาช่อน อันนี้ลูกปลาคอ ใส่แจ่วบองกับ โอ้ย แม่ร่วง
คือบ่เอาหน่อไม้มากินกับซั่น
อ้าว ลืมเลย แขวนอยู่ บอกครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวล่ะ บ่ กินเยอะไปหน่อไม้หวาน หน่อไม้ต้มหวานพี่น้อง
แซ่บๆ ว่าแม่น
อัน ว่าแม่นข้าวโพด
ว่าแม่นข้าวโพดอ่อน
ไปแค่ชั่วมันอยู่ในหลังรถแต่บ่หลัง
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ น้องน้อยถ่ายแล้ว
ดูก็ได้กินแบบ
ใจจริงจะมากินก๋วยเตี๋ยว พอดีเห็นหม่ำเนี่ย เห็นส้มไข่ เห็นส้มไข่ปลา
พูดแล้วอ่ะ
บาทนี่ อันนี้บาท ซิมเนี่ย เห็นพองๆ
กินไปเถอะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อยาลด อย่าพูด
อืม
แซ่บปะ
กรอบ
ไม่ไหว ข้าวเย็น
มาเลย
นานมากแล้วที่ไม่ได้กินข้าวเหนียวใส่จาน ส่วนมากจะผ่านถุงใช่ไหม
อ่ะ เอาไหม
ต้มยำใช่ไหมคะ ตะเกียบหน่อยค่ะ เครื่องปรุงหน่อยค่ะ ขอพวงหน่อยค่ะ พวง
พวงใหญ่นะจ๊ะ
พวงอ้นต้นเลย
ตะเกียบอยู่นะ ยกไปทั้งพวงเลยนะ
เลื่อนพวงมา
ดันไป
สักหน่อย อ้าว
ถ่ายรูให้หน่อยนะคะ อุ้ย Thank you. โอ้ย หวานมาเลย เผ็ดยังบ่ถึกเหรอ นี่ก็แค่เขียวอันเดียวกันนี่เนาะ
อืม ข้าวอะไรจ๊ะ ผัดเผา
กะเพรารวมจ้า
ฟาดไปแล้วจ้ะไข่ข้าว
โอ้ก็ไปกันไหนหมด แสวงบุญตายเป็น